สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 นะคะ กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคมค่ะ ก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไป การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรัก บางส่วนให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนาะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สวัสดีนะคะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ทุกคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนะคะเดือน 5 แล้วนะคะอาจจะเข้าเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ ก็ยังสบายกายสบายใจกันดีอยู่หรือเปล่านะคะ อะไรที่ผ่านมานะคะ เรา ถ้าหากว่ามันไม่ดีเราทำใหม่นะคะ ถ้าหากว่ามันจบไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเริ่มต้นใหม่ได้กันในทุกๆวันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วน รวมถึงคำแนะนำนะคะในการทำบุญนะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกตำแหน่งตัวตนของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้เป็นไพ่6ดาบนะคะ 8 ไม้เท้าค่ะ 7 ไม้เท้าค่ะ The World นะคะ 10 เหรียญค่ะ King ถือถ้วยนะคะ Hierophant ค่ะ 1 ไม้เท้าค่ะ 1 ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ 8 เหรียญนะคะ ขออนุญาตจัดแป๊บหนึ่งนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ชาวธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงการทำบุญนั้นนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะไพ่ทาโร่แนะนำแบบไหน จะเป็นอย่างไรนะคะ มาเริ่มต้นกันจากตำแหน่งแรกตำแหน่งตัวตนนะคะของนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ตำแหน่งตัวตนของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะไพ่ใบแรกนะได้เป็นไพ่ 6ดาบค่ะ 6ดาบใบนี้เข้ามาบอกว่าตัวคุณนะคะกำลังจะ มีการเปลี่ยนแปลง กำลังจะก้าวออกไปสู่โลกใบใหม่ นะคะกำลังจะก้าวออกไปสู่ดินแดนพื้นที่ที่ใหม่ ที่มันดีกว่าตรงนี้ที่มันดีต่อใจกว่าตรงนี้ที่มันสบายกว่าตรงนี้นะคะ ปัญหาต่างๆ แก้ไม่ได้ช่างมัน นะแก้ไม่ได้ช่างมัน อยู่ตรงนี้ มันมืดมนแล้วนะคะอยากจะหันหลังให้แล้ว อยากจะมีชีวิตใหม่ ข้างหน้าเป็นยังไงไม่รู้แต่ขอไปก่อนนะคะ มีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ที่เป็นไพ่ที่ดีขึ้นมานะคะทั้งไพ่1ไม้เท้าและไพ่1ถ้วยนะคะ ในเรื่องราวของการงานค่ะการงานชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะอย่างที่บอกมีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะเลือกที่จะหันหลังให้กับองค์กรเดิม งานเดิมนะคะที่ เรารู้สึกว่ามันมีปัญหานะคะแล้วก็เป็นปัญหาซ้ำซ้อนคาราคาซังมานาน และก็เราก็พยายามแก้แล้วนะคะพยายามปรับแล้วมันก็ยัง ไม่ประสบผลสำเร็จสักทีนะคะตัวคุณก็เลย เลือกที่เขาเรียกว่ามันเหนื่อยแล้วอะมันบั่นทอนจิตใจบั่นทอนความรู้สึกบั่นทอนกำลังใจของคุณนะคะคุณไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ต่อไปแล้วนะคะคุณเลือกที่จะหันหลังให้กับมันแล้วก็ เริ่มต้นใหม่บางคนนะคะออกจากงานประจำแล้วก็หัน ไปทำธุรกิจส่วนตัว เอาความถนัดของตัวเองนะคะมาก่อร่างสร้างธุรกิจของตัวเองเป็นนายตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่นะคะจะได้รับการติดต่อนะคะถ้าว่าใครว่างงานอยู่แล้วก็หางานนะคะร่อนเรซูเม่ไปสมัครงานหลายๆที่มาแล้วนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะในการเริ่มต้นงานใหม่ มีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณนะคะตรงนี้นะสำหรับใครที่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นเจ้านายตัวเองนะคะเนาะ ในเดือนนี้นะคะการงานอาจจะมีเขาเรียกว่า ปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะแต่คุณสามารถที่จะ ผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ไปได้นะคะก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วอยากจะเขาเรียกว่าขยับขยายกิจการเพิ่มเนาะไม่อยากจะให้คุณนะคะค่อยๆค่อยๆศึกษาหาข้อมูลต่อไปอย่าเพิ่งรีบร้อนในการขยับขยายนะคะช้าๆนะคะจะได้พลาเล่มงามแน่นอนนะคะ ในเรื่องราวของการเงิน การเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไพ่เงินขึ้นมา2ใบนะคะ ก็คือได้เป็นไพ่10ถ้วยและไพ่8ถ้วยขอโทษค่ะไพ่10เหรียญและไพ่8เหรียญนะคะ การเงินของคุณชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไม่ได้ขาดแคลนเลยนะคะ การเงินคุณเป็นคนที่ขยันนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าใช้เงินเป็นนะคะ ใช้เงินในการทำงานเพิ่มพูนเป็นนะคะ แล้วก็พื้นฐานครอบครัวของคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าคุณขัดสนนะคะ สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากครอบครัว ขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคนที่ เขารักคุณได้นั่นเองนะคะ โชคลาภค่ะ โชคลาภของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์โชคลาภนะคะ จะเป็นลาภปากจะไม่ใช่ลาภลอยนะ แต่ว่าจะเป็นลาภปาก หรือโอกาสดีๆที่จะ หยิบยื่นมาให้คุณนะคะ คุณก็จงรับโอกาสนั้น แล้วก็ทำโอกาสนั้นให้มัน เจริญงอกงามนะคะ กลายเป็น ของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตัวคุณนั่นเองนะคะ การงานไปแล้ว การเงินไปแล้วนะคะ โชคลาภไปแล้ว สุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของ เขาเรียกว่า ความคิดความเครียด เพราะอะไร เพราะว่าคิงถือถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่อนไหวง่าย อารมณ์อ่อนไหวง่าย คิดเยอะนะคะ มีความเครียดอยู่ในตัว อยู่ในหัวของคุณ แต่คุณไม่ได้แสดงออกมาให้ใครได้เห็นนะคะ ตรงนี้ระมัดระวังนะคะ อาจจะนอนไม่หลับนะคะ อาจจะ เป็นไมเกรนปวดหัวได้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของอาหารการกินนะคะ ระวังเรื่องท้องร่วงท้องเสีย ทานอาหารไม่ตรงเวลานะคะ อาหารเป็นพิษแบบนี้นะคะ ระมัดระวังให้มากเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่ทำงานโดยที่ใช้ เขาเรียกว่างานฝีมือหรืออะไรก็ตามนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของสายตานะคะ หรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับนิ้วของคุณ มือของคุณ แขนของคุณนะคะ ประมาณนี้นะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ การทำบุญเสริมดวงมีไพ่พระขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ อยากจะให้ทำบุญเกี่ยวกับ ศาสนานะคะ ทนุบำรุงศาสนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะคะ ถวายปัจจัยนะคะ ค่าน้ำค่าไฟนะคะ หรืออาจจะเป็นการ ถวายเพลพระแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะ แล้วก็นะคะ ปฏิบัตินี้หมายถึงว่า สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธินะคะ ถ้าหากว่าใครสวดไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีสมาธิก็เปิดฟังก็ได้ แล้วก็เราตั้งจิตให้นิ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกุศลที่จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยราบรื่นไปได้นะ แล้วก็ไม่อยากจะให้คุณ เขาเรียกว่าสวดมนต์นะคะ โดยเฉพาะการแผ่เมตตานะคะ บทพระมหาเมตตาใหญ่นะคะ ก็แผ่เมตตานะคะ อาจจะยาวมากสักหน่อย แต่ว่าทำแล้วมันดีต่อตัวคุณแน่นอนนะคะ ดีมากๆด้วยนะคะ ก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลใน Google ได้นะคะ บทพระมหาเมตตาใหญ่นะคะ สวดติดต่อกันนะคะ ทุกวันหรือสวดทุกวันพระวันโกนแบบนี้ก็ได้ จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไปได้ ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ การงานการเงินสุขภาพ โชคลาภและทำบุญเสริมดวงไปแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ ความรักไม่จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปนึงก็สามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะ แต่ตรงนี้ไม่จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อน ความรักสำหรับคนโสด โสดสนิทเลยนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณยังอยากที่จะโสดอยู่นะคะ ยังเป็นโสดแล้วรู้สึกสบายตัวสบายใจนะคะเนาะมันมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะยังเขาเรียกว่าทำงานสนุกอยู่ หาเงินสนุกอยู่ แล้วก็ยังไม่โฟกัสในเรื่องราวของความรักก็เป็นโสดไปก่อนนะคะเนาะในเรื่องราวของความรักของคนที่โสดแต่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่รู้สึกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสนะที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องผ่าน เรื่องราวที่ เขาเรียกว่า มีอุปสรรคอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีก็หมายมองว่ามีเกณฑ์โอกาสที่จะได้พัฒนานะคะ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกัน คนที่เป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะก็หมายมองว่านะคะ ปัญหามีไหมมีค่ะ แต่มันจะเป็นปัญหาที่อาจจะเป็นปัญหาที่เล็กๆน้อยๆเป็นปัญหาจุกจิกใจนะคะ ในเรื่องราวของทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ ความคิดของคุณ ความคิดของฉันแบบนี้นะคะ แล้วก็ อารมณ์อ่อนไหวได้ง่ายนะคะ ประชดประชันกันเก่งนะคะ ก็อยากจะให้เพลาๆเบาๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่า ตามหน้าไพ่มันไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกกันนะ แต่อยากจะให้ตัวคุณและตัวเขาอะนะคะ เขาเรียกว่าการไม่อยากจะบอกว่าการศีลเสมอกันอะ มันใช้ได้นะคะกับในเรื่องราวของความรัก ถ้าหากว่าคนคนนี้นะคะที่คุณคบกันแต่งงานกัน หรือว่าเป็นแฟนกันเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งที่ศีลไม่เสมอกันเมื่อไหร่นะคะ ในโลกของทางธรรมนะคะเขา เรียกว่าอะไรอ่ะมันจะจับแยก นะคะ คุณและคู่ของคุณนะออกจากกัน แต่ตามหน้าไพ่นี้มันไม่ได้มีไพ่ของการแบบว่าเลิกกันนะ แต่อยากจะให้ทำบุญร่วมกันบ่อยๆนะคะนะทำบุญทำกุศลร่วมกันบ่อยๆ มันก็จะทำให้ตัวคุณและคู่ของคุณเนี่ยคุยกันรู้เรื่องมากยิ่งขึ้น ศีลธรรมจะทำให้คุณและคู่ของคุณกลายเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ แล้วก็คบกันไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ